สวัสดีครับผมประยูนครับ
สวัสดีครับผมเบลครับ
ครับผมนะวันนี้พบกับช่อง Pornprasert Channel นะครับซึ่งวันนี้เรามีรถรุ่นใหม่นะครับ
นะครับ
ที่จะมานำเสนอให้กับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมด้วยของตัว
ใช่เลยครับผม
Demon GR 200R
ใช่ครับ
รุ่น Limited ครับน้องเบล
นี่ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาเป็นรุ่นใหม่ที่มีความสปอร์ต
ครับ
ทั้งตัวที่ด้วยขนาดของเขาที่ดูแล้วขับขี่ค่อนข้างง่าย
นะครับ
ครับ
ก็คือ Demon GR 200R นี่นะครับสีใหม่นะครับสู่สายพันธุ์รถสปอร์ตพันธุ์ปีศาจเลยนะครับมีสีแดงสีดำนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูตรงนี้เลยครับผมนะคือโทนของตัวรถนี่ครับจะเป็นสีแดงนะครับผมตรงนี้แล้วก็ตัดด้วยลายสติกเกอร์ที่ลาย
โอ้โห สีดำ นี่
Kevlar นะครับตรงนี้โอ้โหดูดุดูแบบพันธุ์ปีศาจขนาดแท้จริงๆเลยนะครับนะสังเกตเลยนะครับดูรอบคันเลยนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวถังน้ำมันนะฮะที่โทนสีแดงแล้วตัดด้วยลาย Kevlar นะฮะ ด้านบนนะครับโอ้โหดูแล้วดุจริงๆครับน้องเบลครับ
ครับผม
นะฮะ
ซึ่งในส่วนตัวแล้วนะครับมองดูแล้วเป็นรถที่หุ่นเนี่ยพอดีกับคนที่ต้องการอยากจะได้รถที่มีความแบบโฉบเฉี่ยวขับแล้วดูคล่องตัวพี่ยุน
ครับ ครับผมก็คือเขาว่าเป็นรถสปอร์ต
โอ้โห
size big เลยแต่ว่าขับขี่ง่ายคือความสูงจากพื้นถึงเบาะเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้สูงมากนะครับผมนะนี่ขับขี่ง่ายเลย
อ่า ครับผม
นะฮะนอกจากนั้น
ครับ
ในตัวของการตัดลวดลายของ Demon GR 200R นี้นะครับผมนะฮะที่เป็น สไตล์ออกมาแบบแนวสปอร์ตพันธุ์ปีศาจเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็คุณภาพเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของยาง
กลางโอ้โห
เป็นแบรนด์จาก สนามแข่งเลยนะครับผมนะที่จากอิตาลีเลยนะครับก็คือ Pirelli นะครับเป็นยางสปอร์ตขนาดแท้เลยครับผมตรงนี้นะมาจากอิตาลีเลยนะครับผม
ครับผม โอ้ซึ่งผ่านการพัฒนามาอย่างดีแล้วนะครับสำหรับตัวยางนี้
ครับเพราะนั้นจะให้ความปลอดภัยในการขับขี่แล้วมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยโอ้โหนะฮะ
ครับ โอ้โหครับพี่ยน
นี่ครับผมในส่วนของ Demon GR 200R นะฮะรุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษ
มาถึงแล้วครับผมนะฮะที่พรประเสริฐ
นี่นะครับ
นะครับนี่คือสีแดงนะครับฝากให้ทุกท่านดูสีแดงกันเต็มๆเลยนะครับผมนะฮะส่วนของน้องเบลครับสีดำแนะนำหน่อยครับผม
ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นรุ่น Demon GR 200R เป็น Da Corsa ตัว Limited Edition นะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวพิเศษเป็นรุ่นพิเศษสีพิเศษที่ผลิตมาแค่ 560 คันทั่วประเทศเท่านั้นทั่วประเทศ
โอ้โห จริงเหรอครับ
ใช่เลยครับผม
โอ้โห 560 คันรวมทั้งสีแดงและก็สีดำ
สีดำใช่เลยครับผม
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับท่านไหนที่กำลังมองหารถสปอร์ตสักคัน
ครับ
รีบตัดสินใจนะฮะเป็นเจ้าของได้ใน Demon GR 200R เป็นรุ่นพิเศษ
100R รุ่นพิเศษด้วยนะครับเป็นตัว
โอ้โหนะฮะ
Limited Edition เลย
ก็คือสปอร์ตนะฮะสายพันธุ์ปีศาจขนาดแท้
ครับ ครับผมพี่ยูนโอ้โห
โอ้โหนะฮะ ถ้าเป็นสีดำนะครับจะสังเกตว่ามีโทนดำแล้วก็ตัดด้วยลาย Kevlar เนาะ
ครับผม
โอ้โหดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมดูดุดัน
ครับผมดูสวยงาม ดูดุดันนะครับผม
นะครับผมเดี๋ยวดูรอบคันเลยครับดูรอบคันนะฮะเดี๋ยวให้กล้องเรา พาทุกท่านดูรอบคันเลยครับสวย
ครับผม
ระหว่างแดงกับดำในเรื่องไม่ถูกเลย
ใช่เลยครับ
<laughs>
แล้วตัวดำเนี่ยจะมีอาจจะเห็นได้ว่าจะมีโครงเหล็กนะครับที่เป็นตัวโครงนะครับตัวนี้จะเป็นสีออกค่อนข้างจะทอง
ครับ ก็คือเฟรมนะฮะเฟรมนี้ตัดด้วยสีทองเฟรมสีทองไม่ว่าจะเป็นพักเท้าหน้าหลังก็คือหรือว่าแม้กระทั่งขอบล้อแม็กก็จะเป็นโทนสีทอง
นะครับ เฟรม ครับ ใช่ครับผม
ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีลาย
แคปล่า
Kevlar นะครับตรงนี้โอ้โหนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะท่านทุกท่านก็รู้กันอยู่แล้วก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์
ครับผม ครับ
200 ซีซี
ครับ
ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับหรือแม้กระทั่งระบบแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับผมไฟเลี้ยวหน้าหลังเนี่ยจะเป็น
ครับ
LED ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับผมที่ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยสำหรับ
ครับผม
Demon GR 200R เนาะ
ครับผมแล้วก็พร้อมไปด้วยกับระบบหัวฉีดด้วยนะครับผม
โอ้โห ครับ นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นไงครับผม เห็นทั้งสองสี
ครับผม
2คันแล้วนะครับสีแดงสีดำ
ครับผม
นะครับผมท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับว่าจะเลือกคันไหนสีไหนนะครับผมถ้าหากสนใจสามารถที่จะทักเข้ามาบนหน้าจอที่เราขึ้นให้นี้นะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจของ
นี่ ครับ ครับ
Pornprasert
ครับ
GPX นะครับผมหรือว่าในส่วนของ
ครับผม
Facebook Pornprasert โดยตรง
ครับก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าสอบถามหรือว่าสงสัยตรงไหนข้อมูลผลิตภัณฑ์เชิงลึกนะครับหรือว่าอยากรู้ถึงโปรโมชั่นก็ได้
ครับ ครับผม
นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจของเราได้ครับ
ได้ครับหรือว่าจะทักมาในเรื่องของในส่วนของ Line แอดของบริษัทได้
นี่นะครับ
นะครับมีให้ทุกช่องทาง
นี่เรามีค่อนข้างที่จะหลากหลายช่องทางนะครับในการติดต่อของทาง
นะ
Pornprasert เรา
ครับผมหรือว่าท่านไหนไม่สะดวกที่จะทักตรงมาเว็บเห็นแล้วรถมันสวยมากนะครับผมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสายตรงถึงผมเลยนะฮะ
ครับผม
ถึงเซลล์ประยูนเลยนะครับ 080 006 0550 ส่วนของเบลครับ
ครับ ครับ ครับส่วนของเบลนะครับก็ 0988804995 เบลครับ
ครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับติดตามในตั้งแต่ต้นเนาะนะครับผมก็สามารถที่จะมาชมตัวจริงได้ที่
ครับผม
Pornprasert ทุกสาขาเลย
ทุกสาขาเลย
นะครับตอนนี้รถมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับผม
นะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆลายใหม่ๆมาเราจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งครับผมนะครับ
นี่นะครับ แล้วฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆข้อมูลดีๆที่เราจะมานำเสนอกับทุกรอบนี่
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ